ใครที่มีเงินเก็บหลักแสนถึงหลักล้านนะคะกำลังมองหาที่เก็บเงินที่ได้ดอกเบี้ยสูงแถมรับดอกเบี้ยทุกเดือนนะคะเดี๋ยววันนี้ท่านจะมีบัญชีที่น่าสนใจมากๆมาแนะนำกันนะคะกับเงินฝากออมทรัพย์ Speed D Plus จากธนาคาร ซีไอเอ็มบี ไทยเดี๋ยวคลิปนี้สรุปให้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับทันนะคะในช่อง Than Money Trick คลิปนี้เพื่อนๆสายออมเงินสอบถามเข้ามานะคะว่าถ้าเรามีเงินหลักแสนขึ้นไปจนถึงหลักล้านเนี่ยเราจะเก็บเอาไว้ที่ไหนดีที่ได้รับดอกเบี้ยคุ้มค่าที่สุดนะคะทันก็เลยอยากทำคลิปนี้มาแนะนำกันค่ะกับนี่เลยนะคะเงินฝากออมทรัพย์ Speed D Plus ซี ไอ เอ็ม บี ไทยหรือเรียกสั้นๆว่า Speed D Plus นะคะที่เหมาะสำหรับคนที่มีเงินมากกว่า หนึ่งแสนถึง ห้า ล้านบาทนะคะใครที่มีเงินอยู่ในช่วงนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าที่สุดเราจะได้ดอกเบี้ยสูงถึง หนึ่งจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีคำนวณดอกเบี้ยแบบยอดรวมตั้งแต่บาทแรกแถมจ่ายดอกเบี้ยทุกเดือนค่ะบอกเลยว่าน่าสนใจนะคะจะถูกใจสายออมเงินแน่นอนทันอยากให้เพื่อนๆฟังคลิปนี้ให้จบเพราะเดี๋ยวจะมีโปรดีๆมาฝากกันด้วยนะคะก่อนที่จะไปฟังฝากช่วยกันกดไลค์แล้วก็ติดตามช่องนี้เอาไว้และเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะเพื่อนๆคนไหนเคยเป็นแบบนี้กันบ้างไหมคะมีเงินก้อนนึงอยากหาผลตอบแทนแต่ไม่รู้ว่าจะเอาไปลงทุนอะไรดีนะคะบางคนก็กลัวความเสี่ยงแต่ในใจยังอยากได้ผลตอบแทนที่สูงก็เลยไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงหรืออยากฝากเงินนะคะแต่ว่าเงื่อนไขการให้ดอกเบี้ยสูงของแต่ละที่เนี่ยค่อนข้างซับซ้อนไม่รู้ว่าเฉลี่ยแล้วเงินก้อนของเราฝากเอาไว้ที่ไหนจะได้ดอกเบี้ยคุ้มที่สุดค่ะ ใครเป็นแบบที่ทันสรุปไปข้างต้นนะคะตรงนี้วิธีแก้ไม่ยากเพียงแค่เริ่มจากสาม step นี้นะคะข้อแรกก็คือถ้าเราไม่รู้ว่าจะลงทุนอะไรดีตรงนี้เราก็ถือเงินนิ่งๆไว้ก่อนนะคะค่อยๆศึกษาตลาดค่อยๆศึกษาสินทรัพย์ที่เราจะไปลงทุนนะคะตรงนี้ดูให้ดีก่อนให้เราเข้าใจอย่างถ่องแท้รวมถึงดูจังหวะในการลงทุนให้เหมาะสมนะคะเพราะว่ายังไงสินทรัพย์ลงทุนก็ไม่หนีไปไหนค่ะและ step ที่สองนะคะเพื่อนๆอาจจะเริ่มต้นจากสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำสภาพคล่องสูงแต่ว่าให้ผลตอบแทนที่ดีน่าสนใจนะคะอย่างเช่นเงินฝากออมทรัพย์ดิจิทัลก็ได้นะคะตรงนี้เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือในการถือเงินระหว่างรอลงทุนประเภทอื่นหรือว่าใครอยากจะถือยาวก็ได้ถ้าเราชอบแบบนี้ค่ะและ step ที่สามนะคะก่อนที่เพื่อนๆจะเริ่มฝากเงินอย่าลืมเปรียบเทียบอัตราดอกเบี้ยจากยอดเงินที่เราต้องการจะฝากด้วยนะคะตรงนี้ลองดูซิว่าเราฝากที่ไหนแล้วได้รับดอกเบี้ยแบบคุ้มค่าที่สุดเราก็เลือกฝากกับบัญชีนั้นค่ะและวันนี้นะคะทันก็มีตัวอย่างเงินฝากออมทรัพย์ดิจิทัลที่ให้ดอกเบี้ยสูงมากๆนะคะตรงนี้น่าสนใจเลยสำหรับใครที่อยากฝากเงินมากกว่า หนึ่งแสน บาทไปจนถึง ห้า ล้านบาทนะคะกับเงินฝากออมทรัพย์ Speed D Plus จากธนาคาร ซีไอเอ็มบี ไทยนะคะเดี๋ยวทันสรุปรายละเอียดให้ค่ะเริ่มต้นนะคะเรามาทำความรู้จักกับเงินฝากออมทรัพย์ Speed D Plus ซี ไอ เอ็ม บี ไทยหรือ Speed D Plus กันก่อนนะคะบัญชีนี้ก็คือบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ดิจิทัลจากธนาคาร ซีไอเอ็มบี ไทยนะคะตรงนี้เป็นบัญชีออมทรัพย์ที่ไม่มีสมุดคู่ฝากค่ะ สำหรับอัตราดอกเบี้ยของบัญชีนี้นะคะ ก็จะดูตามยอดเงินที่เราฝากเป็นหลักว่าเรามียอดเงินฝากเท่าไหร่ ตกอยู่ในช่วงไหนก็ได้ดอกเบี้ยตามนั้นนะคะ โดยจะคำนวณดอกเบี้ยแบบยอดรวมตั้งแต่บาทแรก ถ้าเรามียอดเงินฝากไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะคะ ตรงนี้ก็ได้ดอกเบี้ย ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ตั้งแต่บาทแรก ถ้ามียอดเงินฝากตั้งแต่ หนึ่งแสนหนึ่ง บาท แต่ไม่เกิน ห้า ล้านบาทนะคะ ตรงนี้จะได้ดอกเบี้ย หนึ่งจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ตั้งแต่บาทแรก และถ้าใครมียอดเงินฝากมากกว่า ห้า ล้านบาทขึ้นไป จะได้ดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ตั้งแต่บาทแรกนะคะ ตรงนี้ต้องบอกเลยว่าค่าเฉลี่ยดอกเบี้ยสำหรับยอดเงินฝาก ห้า ล้านบาทแรก บัญชีนี้ถือว่าให้ดอกเบี้ยสูงที่สุดในตลาดก็ว่าได้ค่ะตรงนี้นะคะท่านขอแนะนำเพิ่มเติมสำหรับใครที่มีเงินฝากไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะคะ ตรงนี้แนะนำให้ดูบัญชีออมทรัพย์ชิลดีจากธนาคาร ซีไอเอ็มบี ไทยนะคะ เพราะว่าบัญชีนี้เขาให้อัตราดอกเบี้ยสูงสุด สองจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีสำหรับยอดเงินฝาก ห้าหมื่นหนึ่ง บาทถึง หนึ่งแสน บาทนะคะ ก็แปลว่าถ้าเราฝากเอาไว้ หนึ่งแสน บาทพอดี จะได้อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยอยู่ที่ สองจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะสำหรับบัญชีออมทรัพย์ชิลดีนะคะ ตรงนี้ถือว่าให้อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยสูงสุดสำหรับยอดเงินฝาก หนึ่งแสน บาทแรกเลยนะคะ ตรงนี้ก็เอาไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือก เดี๋ยวทันจะแนบลิงก์รายละเอียดของบัญชีออมทรัพย์ชิลดีเอาไว้ให้ด้านล่างนะคะ และเดี๋ยวถัดมาเรากลับเข้าไปดูรายละเอียดของบัญชีออมทรัพย์ Speed D Plus กันค่ะบัญชีออมทรัพย์ Speed D Plus นะคะ ก็จะคำนวณดอกเบี้ยให้ทุกวันและจ่ายดอกเบี้ยทุกเดือนนะคะ ตรงนี้ถือว่าเราได้รับดอกเบี้ยเร็วมาก เราสามารถนำเอาเงินส่วนนี้ไปใช้จ่ายหรือว่าไปออมต่อได้อีกนะคะ ตรงนี้ก็ทำให้เงินของเราเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆค่ะสามารถเปิดบัญชีขั้นต่ำได้ที่ ศูนย์ บาทนะคะ แต่ทันแนะนำว่าพอเปิดบัญชีแล้วให้เพื่อนๆฝากเงินตั้งแต่ยอด หนึ่งแสนหนึ่ง บาทขึ้นไป สูงสุดไม่เกิน ห้า ล้านบาทนะคะ ตรงนี้เพื่อที่เราจะได้รับดอกเบี้ยสูง หนึ่งจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ตรงนี้รับไปเต็มๆตั้งแต่บาทแรกแบบไม่มีเงื่อนไขค่ะและที่สำคัญนะคะ เราจะต้องระวังยอดเงินฝากของเราไม่ให้เกิน ห้า ล้านบาท ถ้าเกิน ห้า ล้านบาทเนี่ยต้องรีบถอนส่วนที่เกินออกมานะคะ เพราะว่าถ้าเราฝากเกิน ห้า ล้านบาทขึ้นไป ตรงนี้จะได้รับดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ทั้งจำนวนตั้งแต่บาทแรก ตรงนี้ก็จะไม่คุ้มนะคะ เพราะว่าบัญชีนี้บัญชีออมทรัพย์ Speed D Plus จากธนาคาร ซีไอเอ็มบี ไทย ฝากคุ้มที่สุดก็คือเพื่อนๆฝากเงินตั้งแต่ หนึ่งแสนหนึ่ง บาทขึ้นไปจนถึง ห้า ล้านบาท ตรงนี้จะได้รับดอกเบี้ยสูงแบบเต็มๆค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ เพื่อนๆสามารถเปิดบัญชีผ่านแอปพลิเคชัน ซีไอเอ็มบี Thai Digital Banking หรือสาขาของธนาคารนะคะ โดยลูกค้าต้องมีอายุ สิบห้า ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ณวันที่เปิดบัญชีนะคะ โดย หนึ่ง คนมีได้ หนึ่ง บัญชีเท่านั้น ถัดมานะคะ เดี๋ยวเรามาทำ checklist กันไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าเงินฝากออมทรัพย์ Speed D Plus เนี่ยจะเหมาะกับใครบ้าง จะเหมาะกับเราหรือเปล่าค่ะข้อแรกนะคะ ก็จะเหมาะกับคนที่มีเงินก้อนชอบความเสี่ยงต่ำนะคะ แต่ว่าเราอยากได้ผลตอบแทนที่มากกว่าเงินฝากออมทรัพย์ที่อื่น ถ้าเราเลือกฝากกับเงินฝากออมทรัพย์ Speed D Plus จากธนาคาร ซีไอเอ็มบี ไทยนะคะ ตรงนี้ดอกเบี้ยสูง แถมดอกเบี้ยเนี่ยจ่ายออกมาให้เราได้ใช้สอยทุกเดือนนะคะ พอได้ออกมาแล้วเราก็สามารถนำไปใช้จ่ายหรือว่าไปลงทุนต่อยอดได้อีกค่ะข้อที่สองนะคะ ก็จะเหมาะกับคนที่อยู่ระหว่างรอลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงมากขึ้นนะคะ เพราะว่าสภาวะตลาดในช่วงนี้ก็ค่อนข้างผันผวน ตรงนี้เราถือเงินหรือว่าพักเงินเอาไว้ในบัญชีนี้ก่อนก็เป็นอะไรที่น่าสนใจและรอดูจังหวะอีกที ถ้าจังหวะการลงทุนมาแล้ว เราค่อยไปลงทุนก็ยังไม่สายค่ะและข้อที่สามนะคะ ก็จะเหมาะกับคนที่ต้องการสภาพคล่องสูง อยากฝากเงินเอาไว้ในที่ที่มีผลตอบแทนหรือว่าดอกเบี้ยดีๆ น่าสนใจนะคะ แต่ตัวเราเนี่ยอาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงินในอนาคตนะคะ ตรงนี้บัญชีนี้ตอบโจทย์แน่นอน เพราะว่าเราสามารถถอนได้ทุกเมื่อนะคะ และอีกหนึ่งอย่างก็คือจะเหมาะกับคนที่ชื่นชอบความสะดวกสบายนะคะ สามารถทำธุรกรรมการเงินผ่านแอปพลิเคชันได้เลยค่ะใครที่ฟังมาถึงตรงนี้นะคะ รู้สึกสนใจคิดว่าเงินฝากออมทรัพย์ Speed D Plus เนี่ยเหมาะกับเรานะคะ ท่านแนะนำให้เพื่อนๆ เปิดบัญชีผ่านแอปพลิเคชัน ซีไอเอ็มบี Thai Digital Banking ได้เลยนะคะ เดี๋ยวยังไงลิงก์รายละเอียดในการเปิดบัญชีผ่านแอป ท่านจะแนบเอาไว้ให้ด้านล่างนะคะ ใครที่สนใจก็ลองกดเข้าไปเพื่อศึกษาเพิ่มเติมกันได้เลยค่ะ และสุดท้ายก่อนจะจบคลิปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูโปรโมชั่นจากธนาคาร ซีไอเอ็มบี ไทยกันพิเศษสำหรับลูกค้าใหม่นะคะ ที่เปิดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ Speed D Plus จากธนาคาร ซีไอเอ็มบี ไทย พร้อมฝากเงินมากกว่า หนึ่ง ล้านบาทขึ้นไป รับไปเลย Central e-Voucher มูลค่า ห้าร้อย บาทนะคะ ง่ายๆ เพียงแค่คงยอดเงินฝากเอาไว้ต่อเนื่อง อย่างน้อย หนึ่ง เดือนนับจากวันที่เปิดบัญชีนะคะ ตรงนี้ก็เตรียมรับ Central e-Voucher มูลค่า ห้าร้อย บาทไปช็อปกันเพลินๆได้เลยค่ะเน้นย้ำอีกหนึ่งครั้งนะคะ โปรโมชั่นนี้สำหรับลูกค้าใหม่ที่เปิดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ Speed D Plus ผ่านแอปพลิเคชัน ซีไอเอ็มบี Thai Digital Banking หรือสาขาของธนาคารทั่วประเทศ ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ใครสนใจรีบเลยค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะ ท่านหวังว่าคลิปนี้จะตอบโจทย์คนที่มีเงินก้อน อยากฝากเงินได้รับดอกเบี้ยสูง แล้วก็มีสภาพคล่องนะคะ ตรงนี้เราสามารถฝากถอนได้ทุกเมื่อ แถมได้ดอกเบี้ยไปใช้สอยทุกเดือนนะคะ กับเงินฝากออมทรัพย์ Speed D Plus ตรงนี้น่าจะตอบโจทย์ใครหลายๆคนนะคะ ยิ่งถ้าใครมีเงินล้านก็เหมือนกับเราได้ผลตอบแทนเพิ่มจาก Central e-Voucher ด้วยนะคะ แต่เพื่อนๆจะต้องรีบหน่อยเพราะว่าโปรโมชั่นมีระยะเวลาจำกัดนะคะ เดี๋ยวยังไงท่านจะแนบลิงก์รายละเอียดเอาไว้ให้ด้านล่าง ใครฟังดูแล้วรู้สึกสนใจก็สามารถกดเข้าไปเพื่อศึกษาเพิ่มเติมกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมไปฝากเงินกันรับรองคุ้มแน่นอนนะคะ ใครชื่นชอบคลิปในวันนี้บ้าง ฝากช่วยกันกดไลค์แล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปได้นะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับทันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย